ำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนอยู่ที่ 100 บาทนะครับเข้าไปในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ใครที่สนใจในการหารายได้เสริมสำหรับ TrueMoney Wallet เนี่ยก็ดูได้ในคลิปฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยใครสนใจในการหารายได้เสริม TrueMoney Wallet อยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android iOS นะครับส่วนใครที่จะใช้งานในส่วนของบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถพิมพ์ชื่อตามในแอปนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทเนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนหรือว่าวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นผมก็มีคลิปสอนแยกไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็เปิดแอปขึ้นมาสามารถเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเมนูในการทำเงินนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูที่ด้านล่างก่อนนะครับมี 3 เมนูใช่ไหมครับให้เรามากดที่เมนูหน้าหลักนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของข้อมูลส่วนตัวข้อมูลการบริโภคนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบก่อนได้เลยนะครับทั้ง 2 อันนะครับต่อมานะครับในการทำรายได้นะครับของแอปนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบ 1 คือการทำแบบสำรวจนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับอันนี้คือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามเนาะตอบคำถามนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนวิธีที่ 2 ที่เราจะได้รายได้หรือว่าได้คะแนนเนี่ยก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเราจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ยเราก็สามารถทำคะแนนได้จากการตอบแบบสำรวจและก็สามารถแลกเงินได้เลยเมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนั่นเองนะครับงานของเรานะครับจะดูตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะครับผมอันนี้คือเมนูการทำเงินในหน้าแรกนะครับต่อมาเมนูที่2นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคะแนนคงเหลือนะครับที่เราได้รับคะแนนมาคะแนนตรงนี้เนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้าง1เลยคือการทำแบบสำรวจ2คือการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับและเขาก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินให้ดูด้วยที่เราทำการถอนไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่3นะครับในส่วนของการใช้คะแนนในการแลกรางวัลนะครับการแลกรางวัลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2แบบนะครับ1คือการแลกตรงนี้จาก store นะครับของค่ายนี้นะครับการแลกเงินตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องมี 2,400 คะแนนจำนวน 200 บาทนะครับในการเข้าไปแลกรางวัลของรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกแลกเยอะเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้จะเป็น True Money Wallet Shopee Pay Lazada Lotus Starbucks นะครับหรือว่าเป็นบัตร True นะครับก็จะมีให้เราแลกตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่สะดวกในการเข้าไปแลกเพราะว่ามันใช้คะแนนเยอะ 200 บาทนะครับเราสามารถแลกตรงนี้ได้นะครับ100 True Money Wallet อันนี้เนี่ยจะแลกแล้วเข้าทันทีนะครับเดี๋ยวเรามากดที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มการแนะนำเพื่อนทำอย่างไรนะครับโดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้ออกไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเพื่อนๆได้เลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนั่นเองนะครับเราจะได้รับ300คะแนนต่อ1คนนะครับสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับการถอนเงินนะครับก็กดเลือกรายการที่เราต้องการแลกได้เลยจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูนะครับในส่วนของวิธีการใช้สิทธิ์ในการแลกรางวัลนะครับไม่สามารถทำรายการได้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึง6โมงเช้าของทุกวัน 1. กดปุ่มเติมเงิน 2. ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณต้องการเติมนะครับข้อกำหนดและเงื่อนไขในการแลกเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะทำการอ่านนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นต้องทำความเข้าใจในการแลกรางวัลด้วยนั่นเองนะครับเงินรางวัลที่ผมจะทำการแลกเนี่ยเป็น100 True Money Wallet นะครับตรงนี้เลยนะครับก็กดแลกรางวัลในการแลกรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลนะครับให้เรากรอก1เลยคือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับพิมพ์ลงไปเขียนภาษาไทยนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมติ๊กถูกนะครับถ้าเรากรอกเป็นภาษาไทยไม่ได้ถ้าแอปมันไม่อนุมัติให้ก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากรอกภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะลืมนะครับเดี๋ยวลองกรอกดูนะครับโอเคนะครับกรอกเป็นภาษาไทยได้นะทุกคนนะครับกรอกภาษาไทยแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลเร็วๆนี้นะครับก็กดตกลงได้เลยนะครับแล้วเราก็กดย้อนกลับมานะครับคะแนนของเราเนี่ยถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือการแลกเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยแลกปุ๊บได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนานนะจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราที่เราใช้แลกรางวัลนะครับในส่วนของอีเมลที่เราใช้ในการรับรางวัลเนี่ยก็เป็นอีเมลเดียวที่เราสมัครนั่นเองนะครับพอเราเข้ามาที่อีเมลเนี่ยเราก็จะได้รับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากทางแอปเลยขึ้นเป็นชื่อแอปแบบนี้กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่านะครับขอบคุณนะครับที่เลือกรางวัลนะครับจากทางแอปเนาะขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้แลก True Money Wallet 100 บาทนะครับอย่าลบอีเมลนี้นะครับคุณจะต้องใช้ข้อมูลด้านล่างนะครับในการรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าคลิกที่นี่นะครับลิงก์ True Money Wallet 100 บาทนะครับเป็นลิงก์มานะครับตรงนี้เนี่ยเขามีการปรับใหม่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้เราเป็นในส่วนของรหัสโค้ดนะครับแล้วก็คัดลอกรหัสโค้ดแล้วก็กดลิงก์เข้าไปเติมแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นลิงก์แล้วก็กดไปใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับวันหมดอายุนะครับผมวันที่ 30 เดือน 10 นะครับวิธีการใช้สิทธิ์นะครับเขาก็เขียนบอกตามนี้เลยกดปุ่มเติมเงินใส่เบอร์ wallet นะกดลิงก์ไปก่อนนะครับกดลิงก์นี้นะครับผมจะมีลิงก์อยู่กดเข้าไป เปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาได้เลย จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินได้เลย โอเคนะครับ การใส่เบอร์ Wallet เนี่ยให้เราใส่ทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกัน จากนั้นเนี่ยก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำการหายไปทันทีนะครับ เมื่อเรากดเติมเงินไปแล้ว แล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะเข้า True Money Wallet ทันทีนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราทำการเติมไป 100 บาทนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะ ใครที่สนใจในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็ดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันได้ สมัครทำเงินกันได้เลยนะครับถอนเงินเข้าทันทีนะครับ อันนี้คือยอดเงินที่เราเติมไปเมื่อกี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนอยู่ที่ 100 บาทนะครับเข้าไปในส่วนของ True Money Wallet นะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ใครที่สนใจในการหารายได้เสริมสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็ดูได้ในคลิปฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับข้อกำหนดและเงื่อนไขในการแลกเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะทำการอ่านนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นต้องทำความเข้าใจในการแลกรางวัลด้วยนั่นเองนะครับเงินรางวัลที่ผมจะทำการแลกเนี่ยเป็น 100 True Money Wallet นะครับตรงนี้เลยนะครับก็กดแลกรางวัลในการแลกรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลนะครับให้เรากรอก1เลยคือชื่อจริง นามสกุลจริงนะครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับพิมพ์ลงไปเขียนภาษาไทยนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมติ๊กถูกนะครับถ้าเรากรอกเป็นภาษาไทยไม่ได้ ถ้าแอปมันไม่อนุมัติให้ก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากรอกภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะลืมนะครับเดี๋ยวลองกรอกดูนะครับโอเคนะครับกรอกเป็นภาษาไทยได้นะทุกคนนะครับกรอกภาษาไทยแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลเร็วๆนี้นะครับก็กดตกลงได้เลยนะครับแล้วเราก็กดย้อนกลับมานะครับคะแนนของเราเนี่ยถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือการแลกเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยแลกปุ๊บได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนานนะจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราที่เราใช้แลกรางวัลนะครับในส่วนของอีเมลที่เราใช้ในการรับรางวัลเนี่ยก็เป็นอีเมลเดียวที่เราสมัครนั่นเองนะครับพอเราเข้ามาที่อีเมลเนี่ยเราก็จะได้รับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากทางแอปเลยขึ้นเป็นชื่อแอปแบบนี้กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่านะครับขอบคุณนะครับที่เลือกรางวัลนะครับจากทางแอปเนาะขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้แลก True Money Wallet 100 บาทนะครับอย่าลบอีเมลนี้นะครับคุณจะต้องใช้ข้อมูลด้านล่างนะครับในการรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าคลิกที่นี่นะครับลิงก์ True Money Wallet 100 บาทนะครับเป็นลิงก์มานะครับตรงนี้เนี่ยเขามีการปรับใหม่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้เราเป็นในส่วนของรหัสโค้ดนะครับแล้วก็คัดลอกรหัสโค้ดแล้วก็กดลิงก์เข้าไปเติมแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นลิงก์แล้วก็กดไปใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินนะครับวันหมดอายุนะครับผมวันที่ 30 เดือน 10 นะครับวิธีการใช้สิทธิ์นะครับเขาก็เขียนบอกตามนี้เลยกดปุ่มเติมเงินใส่เบอร์ wallet นะกดลิงก์ไปก่อนนะครับกดลิงก์นี้นะครับผมจะมีลิงก์อยู่กดเข้าไปเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของ TrueMoney Wallet ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินได้เลยโอเคนะครับการใส่เบอร์ Wallet เนี่ยให้เราใส่ทั้ง2ช่องให้เหมือนกันจากนั้นเนี่ยก็กดเติมเงินได้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำการหายไปทันทีนะครับเมื่อเรากดเติมเงินไปแล้วแล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีนะตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราทำการเติมไป100 บาทนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet เนี่ยก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับข้อกำหนดและเงื่อนไขในการแลกเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะทำการอ่านนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นต้องทำความเข้าใจในการแลกรางวัลด้วยนั่นเองนะครับเงินรางวัลที่ผมจะทำการแลกเนี่ยเป็น100 TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้เลยนะครับก็กดแลกรางวัลในการแลกรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลนะครับให้เรากรอก1เลยคือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับพิมพ์ลงไปเขียนภาษาไทยนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมติ๊กถูกนะครับถ้าเรากรอกเป็นภาษาไทยไม่ได้ถ้าแอปมันไม่อนุมัติให้ก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากรอกภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะลืมนะครับเดี๋ยวลองกรอกดูนะครับโอเคนะครับกรอกเป็นภาษาไทยได้นะทุกคนนะครับกรอกภาษาไทยแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลเร็วๆนี้นะครับก็กดตกลงได้เลยนะครับแล้วเราก็กดย้อนกลับมานะครับคะแนนของเราเนี่ยถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือการแลกเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยแลกปุ๊บได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนานนะจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่อีเมลของเราที่เราใช้แลกรางวัลนะครับในส่วนของอีเมลที่เราใช้ในการรับรางวัลเนี่ยก็เป็นอีเมลเดียวที่เราสมัครนั่นเองนะครับพอเราเข้ามาที่อีเมลเนี่ยเราก็จะได้รับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากทางแอปเลยขึ้นเป็นชื่อแอปแบบนี้กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่านะครับขอบคุณนะครับที่เลือกรางวัลนะครับจากทางแอปเนาะขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้แลก TrueMoney Wallet 100 บาทนะครับอย่าลบอีเมลนี้นะครับคุณจะต้องใช้ข้อมูลด้านล่างนะครับในการรับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าคลิกที่นี่นะครับลิงก์ TrueMoney Wallet 100 บาทนะครับเป็นลิงก์มานะครับตรงนี้เนี่ยเขามีการปรับใหม่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้เราเป็นในส่วนของรหัสโค้ดนะครับแล้วก็คัดลอกรหัสโค้ดแล้วก็กดลิงก์เข้าไปเติมแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็นลิงก์แล้วก็กดไปใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินนะครับวันหมดอายุนะครับผมวันที่ 30 เดือน 10 นะครับวิธีการใช้สิทธิ์นะครับเขาก็เขียนบอกตามนี้เลยกดปุ่มเติมเงินใส่เบอร์ wallet นะกดลิงก์ไปก่อนนะครับกดลิงก์นี้นะครับผมจะมีลิงก์อยู่กดเข้าไปเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของ TrueMoney Wallet ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินได้เลยโอเคนะครับการใส่เบอร์ wallet เนี่ยให้เราใส่ทั้ง2ช่องให้เหมือนกันจากนั้นเนี่ยก็กดเติมเงินได้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำการหายไปทันทีนะครับเมื่อเรากดเติมเงินไปแล้วแล้วก็เงินที่เราเติมไปเนี่ยมันก็จะเข้า TrueMoney Wallet ทันทีนะตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราทำการเติมไป100 บาทนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet เนี่ยก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะ